จะเป็นช่วงนี้มันหนาหนาว ช่วงเบอร์รี่กำลังเบ่งบานอยู่ แล้วมันก็จะมีอะไรเม็ด ลูกสีน้ำเงินน้ำเงินเล็กๆอ่ะ บูใช่ไหม มันห้องกับปลูกได้ปะ งง หรือว่านำเข้ามา สวัสดีค่ะแม่ ขอบคุณค่ะเมื่อเช้าไป300กว่าบ้าน มา มาเร็วแสดงศักยภาพอีกกี่บ้านแล้วไป126บ้านแล้วอะได้หา100บ้านได้มั้ยเนี่ย นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้รับกับกินแล้วค่ะเหลือกาแฟแต่วันนี้4ห่อขอบคุณค่ะ กินบะยูบะเศร้า เดี๋ยวว่าเรากินผลไม้ไม่เป็นไรหรอกสตรอเบอรี่น้ำตาลไม่เยอะ กินในแต่ชาบัว ดื่มน้ำเก๊กฮวย ตามมาด้วย ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่
เอาตั้งมาไม่ลอง ม่วนดึก
น้ำมันเข้ากับน้ำเก๊กฮวยตรงไหน เขากินได้หมด ถ้าก้อยไปดื่ม สังเกตได้ก่อนจะสร้างอาหารมา เตรียมตัวว่าจะกินกินกิน คนอื่นจะใส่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 มาสนใจอาหารเลย คอยจะมาเอาอาหารตรงนาเก็บเรียบอ่ะ เก็บเรียบอ่ะ เพื่อให้มันมีพลังต่อสู้กับมัน อย่าตุ๊บเพราะงั้นเราจะไม่สนุก เพราะยังตุ่มเหรอว่ากินอย่างไรอาจารย์ยังไม่ถามว่า ไปถึงไปนั่งใส่เอาใส่เอามันก็ตุ๊บตัวเนาะ ก็ เดี๋ยวออกเนาะ
รอแล้วเย็นรอ ว่าได้ซ่าแล้วก็ถ้าเป็นสีย่อย่อเลยอะ
แอะ
หน้ามันย่อ
น้ำไปแล้วเซ่มันนะ น้ำหน่อย คุณหมอหน้ามันกินไหมยัง
กินเขาจะเบื่อ
มันหยอดน้ำเขา
ม่วนเจอผู้สาวเนาะ
คือว่าอยู่น้ำเขาสนิทมาอย่าง คือว่าอยู่ร้านอาบน้ำตัดขนหมด วันนี้ไปตรวจเลือดแต่มาลดลงโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ แน่ ถ้าระบบของเหลวเราไหลเวียนดีนะคะเราจ่อยลงไม่มีไขมันไปอุดตันก็ดี เด็กๆตักไปใส่ดอกเกีย ข่อยมาบ้านเขาก็ไปเห็นไปเห็นพ่อเยตุ่มว่าเขาเอารถไป ทุกเจ้าเห็นบอกไปหาซองเบิ่งว่าเขาไปใส่ข่อยบ้านได้ซองเบิ่งเขา ดูว่าแต่เขาขอบัตรเจ็ดแล้วเขาออกไป พ่อตุ้มก็ได้บัตรเจ็ดนะให้ไปตัดผม เมื่อไรไปไหน ไปซื้อเสื้อผ้า
800
800ไปซื้อเสื้อผ้าได้เสีย
คือเสือ 800
สีขาวๆอ่ะ กีโบไข่องลงแม่มอ่ะนี่ก็ซื้อบะเบิ้งจากของ ซื้อหน่อยก็จากของค่ะ
เอา เออ นี่ใส่
เอากาแฟม่วงขอบคุณนะคะ
แรงเตะบอล
สวัสดีแม่ปูค่ะสวัสดีค่ะ แม่อุ้มกินอะไรเอากันเยอะน้องขอว่าไปกินยังกระเสียบเบิร์ด ซีเบิ้งแม่อุ้มนี่คือยากรวดเพราะว่า ฟินกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือ อาหารการกินมันถึงอ้วนไงตอนนั้นแต่ตอนนี้เรามีตัวช่วย แต่เรื่องประเด็นกังวล เป็นยังไงก็นั่งดื่มนั่งแบบ ยัดเอายัดเอาหมูชาบูหมูกระทะแต่ว่าน้ำจิ้ม มันอาจจะถึงก็จะไม่ค่อยกินเนื้อก็จะกินแต่ผัก แต่ว่าน้ำจิ้มก็มีส่วนของน้ำตาลส่วนของโซเดียมเยอะทำให้บวมได้ ก็กินสองซ่องก่อนเข่าแรง ก่อนเขาสิมานั่ง เสวนากับหมูเจ้าในการกินเขาแล้ว คือมันช่วยได้นะครับมันช่วยในการ บล็อกในการเบิร์น แต่ถ้าไม่มีตัวช่วยก็ยุ่งเหมือนกันค่ะนั่งกินขนาดนั้น แล้วกิน น้ำเก๊กฮวยอย่างเงี้ย พ่อสตรอเบอรี่แซ่บ เอาแน่ วัด เอายัง ไม่เปรี้ยว ก็ไม่ชอบกินผลไม้รสหวาน อร่อยนะไม่ประโยชน์นะสตรอเบอรี่เขาจะมีรสชาติคล้าย หน่วยม่อน มันมาจะว่า จะเชอรี่อีกอันหนึ่งที่เกิดในบ้านเขามันเคยสม อันนี้เขาปลูก ที่ไหนบ้านเราปลูกได้ไหมเชอรี่แดง อีกอันหนึ่งที่แบบมากินลูกไหน เขาให้กินมา ลูกไหนญี่ปุ่น เพื่อนอีกอย่างว่าอย่างนึง แต่ก็เขียนว่าลูกไหนนะ คล้ายๆแบบนี้แหละรสชาติ แต่มันจะลูกใหญ่ ให้กินมาหน่อยดำๆซ้ำกำปั้นนิดหน่อย สวัสดีค่ะ ทุกคนไปเข้ากลุ่มเลยนะคะ ว้าว310จะ200บ้านไหมน่ะ ลุ้นๆนะคะเรามาลุ้นกัน กาแฟยัง top form อยู่นะ ไม่ว่ากี่รอบกี่รอบในการขึ้นไลฟ์พร้อมกัน ทีนี้ top form ที่สุดก็คือกาแฟ ทุกคน กินกับรสเด้อ ครีมสบู่ เอากลับมาเป็นพาราเดิมแล้ว ใช่ไหม จาก180เป็นพาราเดิมหมดแล้ว แต่ว่าลดแป๊บเดียว ในช่วง สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ สามทุ่มแล้ว กำลังฟินอยู่
ผักต้องซื้อ
ฮะ
ซื้อ
มอจะมา
เชี่ยมันจะไปใช่ไหม เชี่ยจะไปใช่ไหม
เชี่ยกับแพ้
มันทางผ้ากันเลย
โอ้เบิ่งสภาพ ว่าต้มใส่หม้อชาบู
เฮ้ยมาตกมาดอกใส่ช่างหัว
ไง สั่งแล้วค่ะ2 ห่อ 3 ถุงขอบคุณค่ะ
แค่ว่าเดินมันไม่ละ เพื่อปฏิบัติจริงให้ใจว่าท่าน
เมื่อกี้ user หนึ่งอีก user ซื้อเป็นแต่เสียบไอศกรีมโบราณ ก็อยากกินละบัด user เป็นซื้อวางสัน
ได้หลังม้วนหรอแบบ
ขอบคุณค่ะ ยังไง
เทพเนี่ย
พัดลมแน่หมาหนาว
เดี๋ยวที่ไป คนเรา
ดึงส่งออกจากดากแล้ว ดึงดีๆให้ดีๆ โอ้ยเนาะจะเป็นบะส่วง เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่ยาย่าสวัสดีนะคะ ทุกคนว่าไอ้สองอย่างนี้มันจะหมดจานไหมให้ลุ้นให้ใจ กินเยอะมาก ถามว่าหวานมากมันไม่ได้หวาน แอบมีรสเปรี้ยว มันจะอาจจะคนละอย่างกับอีกแบบหนึ่ง ถ้าพวกน้ำข้าวอาจจะหวานหวานกว่านี้ไหม ก็ซื้อมาหลายกล่องแต่มันยุกีมาเบิดได้เนี่ย นางกินเก่งมากเหมือนกัน เมื่อก่อนเขาไม่ชอบกินนะเขาเห็นแต่ยุกิชอบ ก็มานั่งซิมเบิ่งน้ำหลวงก็เสียบ ลูกพับเพิ่นกินน้ำแมง ลุงชอบกินลูกพับ พักหลังมาลูกสาวชอบกวย ไปถ่ายละครปีที่แล้ว ห่อลูกพับไปทุกมื้อทุกมื้อเมื่อละ3 หน่วย เขาจะเปิดกล้องหนังเดือนไหนบ้าง แล้วพ่อ เขาสิถ่ายแล้วติเดือนน่ะ
อืม
อ๋อก็ไม่ได้ฟิตตุงฟิตติ่ม
น้องของมันน่ะรถเกียน
ก็สั่งตัดเสื้อผ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ฝากติดตามด้วยนะคะเดือนหน้าได้ ของไทยเขาเป็นบัน สวัสดีลุงนภา ลุง ใช่ค่ะ อันเปิดตัวนั่นยังไม่ทันได้วางเดี๋ยวเลย ใช่ค่ะ ในเมืองไทยเลยนะเพราะว่าเป็นของคนไทยถ่ายทำที่ บ้านเราหมดเลย เขาจะมีเปิดตัวมีบวงสรวงอะไรไหมพ่อเขาไม่ได้ท่านในวางปะ กินชาบู กระนำเก๊กห้วย มาแม่ มาไหวแล้วชาบูสูบไหวแล้ว ลูกพี่เธอก็จอดแล้ว ก็เลย มานั่งกินผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ จุกเดตะบืนใส่เพราะ เสียดาย นานๆจะอยากกินทีนึง จริงๆก็ไม่ได้อยากกินนะ หลายๆเนี่ยสมมติว่าลูกซื้อมากินแล้วผู้ใดซื้อมาน่ะเขาก็สิซิมหน่อยๆนะ เพราะอยากลูกอิ่มลูกกินหลายดียุยี่ก็กินให้เสียนะ แต่พอกินไปกินมาวันเมื่อคืนนี้นึกอยากกิน มื้อเราต้องได้กิน ลูกพี่กินไปแล้วนี่2 ขวดแล้วนอนแล้ว2 ขวดนอนแล้ว เพิ่นได้หนังเรื่องใหม่เรื่องหยังพวก เมื่อเท่า เรื่องอะไร หนังจีนปะ
เนี่ย
ท่านประธานนี่เขาปะ
ว่า
อีหยังอ่ะ
หยิบจะดับ
แยกอากนี่ไหมนี่หยัง
ดาบกังฟู
ไม่แน่อาจจะได้พักกันไปนะ เป็นบางคิวนะ ถ้าวันนี้